Message ล่าสุดอ่านยัง
ตลอด
อ่านว่า
ทำไมต้องมองบน ทำไมต้องมองแรงด้วยอ่ะ
เขาจำได้ว่ามันยังไม่ตอบ
ไปนอนไป จ้ะ ต้องตอบว่าอะไร ครับจะไปนอนแล้วครับเนี่ย ก็ไม่ต้องตอบก็ได้ปะวะ ก็ก็รู้โอเคไปนอนก็จบ ต้องตอบด้วยเหรอครับไปนอนครับเนี่ย
เออ ตามมารยาท ครับติ๊กเกอร์ก็ได้
สิงโตสิงโต คิว
เอาเลยครับแฟน
มันเป็น
ขอแคปชั่นชื่อแฟชั่นวันนี้หน่อยแฟชั่นวันนี้วันนี้
เป็นการ mix and ไม่ match ครับ กลัวว่าจะแบบจะเปลี่ยนไม่ทันก็เลยใส่รองจอนมาหมดเลย ไม่อันนี้ชั้นเดียวครับแต่ว่ามันเป็นรองจอนมันร้อนมากอ่ะตัวเนี้ยแล้วก็ข้างในก็ใส่รองจอนอีกตัวหนึ่ง
ทำไม
กลัวก่อนอ่ะกลัวหนาวไง
สิบกว่าองศานี่คือแบบอากาศกำลังดีอ่ะ
ไม่ดีแล้วนะสิบสิบอยู่ไม่ได้แล้วนะ
อากาศแบบกำลังเย็น
กำลังดีคือสิบเจ็ดอ่ะสิบเจ็ดนี่คือแบบโอเคมากอ่ะ รับลื่นอ่ะ สิบเจ็ดอ่ะดีนะสิบเจ็ดคิดว่าเย็นดี
สิบสี่ก็อายุดีไง